สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2562 นะครับก็ติดตามอัปเดตข่าวสารของสโมสรครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องบอกว่าบาร์ซ่ามีข่าวเยอะมากๆนะครับแล้วแต่ละข่าวแต่ละหัวข้อเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะมาอัปเดตกันทั้งนั้นเลยเรื่องราวอาการบาดเจ็บของลิโอเนลเมสซี่นะครับเมื่อวานนี้ใครได้ดูภาพการฝึกซ้อมปรากฏว่าไม่มีเมสซี่ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยกลายเป็นเรื่องใหญ่แตกตื่นเลยว่าเอ้ยเมสซี่เป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บจะไม่ได้ลงสนามในเกมกับมายอร์กาหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมีอัปเดตด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่นะเป็นการเปิดเผยจากผู้สื่อข่าวชื่อดังนะครับบอกว่าเดมเบเล่เนี่ยปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเนื่องจากนักเตะเนี่ยต้องการประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาเดี๋ยวมาติดตามทั้งหมดกันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อน ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับผมขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH 123 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ02 984 1812 ต่อ 3 นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะมาดูข่าวกันเลยนะครับมาอัปเดต ลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ในภาพการฝึกซ้อมเนี่ยปรากฏว่าไม่มีเมสซี่นะครับหลายคนก็รู้สึกวิตกกังวลว่าเฮ้ยเมสซี่เจ็บหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยต้องมีเมสซี่ซ้อมกับเพื่อนๆทุกครั้งนี่นาทำไมวันนี้เนี่ยภาพถึงหายไปนะครับก็เป็นการยืนยันจากทางสปอร์ตว่า เมสซี่เนี่ยมีอาการเหมือนกับกล้ามเนื้อตึงนะไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับโดยก็ไปแยกซ้อมเดี่ยวในโรงยิมนะครับฝึกซ้อมเดี่ยวในโรงยิมวันนี้พฤหัสบดีนะครับบาร์เซโลนาให้นักเตะพักซ้อม1วันนะคือเขาบอกว่าร่างกายของเมสซี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ซ้อมหนักมากๆนะซ้อมหนัก เกินนะที่กล้ามเนื้อจะรับไหวทางทีมกายภาพบำบัดเนี่ยก็เลยบอกเมสซี่ว่าให้พักก่อนนะครับอย่าเพิ่งซ้อมรวมกับเพื่อนๆให้ไป ฟื้นฟูนะร่างกายในโรงยิมนะครับทางสปอร์ตยืนยันบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องวิตกกังวลเลยอาการของเมสซี่เนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงนะครับแล้วเกมกับมายอร์กาในวันที่ 13 มิถุนายนนี้เนี่ยเมสซี่ก็จะมีชื่อลงสนามแน่นอนอันนี้เป็นการยืนยันจากสปอร์ตนะครับบอกว่าไม่ต้องกังวลไปเมสซี่ไม่ได้เจ็บหนัก นะก็คิดว่าจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยในวันศุกร์นี้ตามปกติ นะครับ ก็เข้าใจอารมณ์นะเราก็อยากจะเห็นเมสซี่แบบได้ลงประเดิมสนามเป็นเกมแรกหลังจากที่พักเบรกช่วงโควิดไปถ้าเกิดว่าเมสซี่เจ็บขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้โหมันน่าจะกระทบกระเทือนจิตใจของแฟนบอลหลายคนนะครับแต่จนถึงตอนนี้ก็สบายใจได้แล้วนะครับเรื่องต่อมาครับ ข่าวของ อุสมานเดมเบเล่นะครับบอกต้นทางก่อนว่ารายงานโดยจานลูก้า ดิมาซิโอครับ ผู้สื่อข่าวคนดังของสกายอิตาเลีย นะเขาออกมารายงานความเคลื่อนไหว นะของตัวอุสมานเดมเบเล่หลังจากที่นักเตะเนี่ย ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับยูเวนตุส แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับดิมาซิโอรายงานบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยได้ทำการติดต่อมาหาบาร์เซโลนาเนื่องจากอยากจะได้เดมเบเล่ไปทดแทนตำแหน่งปีกขวานะของ เบนาเดสกี้ที่มีโอกาสจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ยูเวนตุสเป็นทีมแรกที่ติดต่อเข้ามานะครับอีกทีมนึงเนี่ย ดิมาซิโอบอกว่าลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเดมเบเล่จากบาร์เซโลนาพ่วงออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์ปีหน้านะครับไม่บอกราคาว่าพ่วงออปชั่นซื้อขาดเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ นะแต่ยื่นเข้ามาแล้วนะครับเขาใช้คำว่า recent day คือยื่นเข้ามาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะดิมาซิโอบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมแรกเลยที่ยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการให้บาร์ซ่าพิจารณาแต่ปรากฏว่าสุดท้ายตัวเดมเบเล่นะครับ เขาปฏิเสธ นะ แหล่งข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบรายงานสอดคล้องกับจาลูก้าดิมาซิโอบอกว่าเดมเบเล่ทำการปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเนื่องจากตัวเขาเนี่ยอยากจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปอยากจะประสบความสำเร็จกับสโมสรนะครับแล้วก็รู้สึก ติดค้างบุญคุณของบาร์ซ่าที่ไม่ว่าเขาจะเจ็บไปกี่ครั้งเนี่ยบาร์ซ่าก็ยังดูแล ยัง ให้โอกาสอยู่เสมอนะครับเขารู้ถึงจุดนี้ดีก็เลยทำการปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลซึ่งถามว่าจุดนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคือแหล่งข่าวจากดิมาซิโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับแต่ว่า รายงานจากสื่ออังกฤษเนี่ยผมยังไม่เห็นจุดที่เชื่อมโยงกับเดมเบเล่นะมีแค่ดิมาซิโอ แล้วก็สื่อจากสเปนพวกมุนโดพวกนี้ที่รายงานนะครับแต่ถ้าดูจาก ทิศทางในการทำทีมของลิเวอร์พูลช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยผมคุยกับโค้ชแอคมาก็บอกว่ามันก็มีมุมที่เป็นไปได้นะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีงบประมาณที่จะไปทุ่มเสริมทัพ จำนวนมหาศาลในตลาดซัมเมอร์ก็เลยอาจจะต้องใช้วิธียืมตัวเอา นะแล้วเดมเบเล่เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็อาจจะเป็นลิเวอร์พูลที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆแต่เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย เดมเบเล่ปฏิเสธไปนะครับคืออยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อคือพอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีแฟนบอล2ฝั่งที่เสียงแตกและบางฝั่งก็บอกโอ้ปล่อยออกไปเลย ย้ายออกไปเถอะเก็บไว้ทำไมเจ็บบ่อยขนาดนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยขอลองสู้ต่อกับเดมเบเล่หน่อยให้โอกาสมาหน่อยนะครับก็เป็นมุมมองจาก2ฝั่งที่ก็เข้าใจได้ นะครับอ่ะแต่ก็ เป็นอัน ปิดข่าวนะจบข่าวนะครับเดมเบเล่จะยังอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปเช่นเดียวกันครับ มี บทสัมภาษณ์จากกิลเยมบาราเก้ครับกูรูฟุตบอลสเปนของ BBC เขาก็ยืนยันนะว่าเดมเบเล่เนี่ยจะยังอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแน่นอน นะครับอันนี้เป็นการยืนยันจากตัวของบาราเก้เอง นะรวมไปถึงมีบทสัมภาษณ์ของเอเย่น นะครับในมุนโดเดปอร์ติโบเขาไปรวบรวมมาให้มูซาซิโซโก้เป็นเอเย่นส่วนตัวของเดมเบเล่เขาไปให้สัมภาษณ์กับเลกิฟนะครับสื่อของฝรั่งเศสนะเขาบอกว่าผมเนี่ย ไม่คิดว่าเดมเบเล่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนานะ เขาก็พูดเอาไว้ประโยคสั้นๆนะครับแต่ก็ได้ใจความนะเป็นอันยุติข่าวนะครับเดมเบเล่จะยังคงเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาต่อไปอย่างแน่นอน นะอันนี้เป็นข่าวสำคัญในวันนี้นะครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงไปที่ หลายๆสโมสรเลย นะโอเคนะครับเรื่องราวต่อมาครับเนย์มาร์นะใครที่ตามข่าวเนย์มาร์อยู่นะครับเดี๋ยวขอ ปิดลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับข่าวเนย์มาร์วันนี้กลับมามีอัปเดต อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วการรายงานจากหลุยส์มิเกลซานนะผู้สื่อข่าว ที่น่าเชื่อถือของสปอร์ตนะครับเขารายงานบอกว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยต้องการ ค่าตัวของเนย์มาร์จำนวน175ล้านยูโรถ้าเกิดว่าบาร์เซโลนาหรือสโมสรใดก็แล้วแต่นะครับพร้อมจ่ายค่าตัวในราคา175ล้านยูโร คุณก็สามารถเอาเนย์มาร์เนี่ยไปร่วมทีมได้ทันที นะครับ175ล้านยูโร อันนี้คือสิ่งที่ เปแอสเช ต้องการนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมง wants เนี่ยครับ175ล้านยูโร in cash for Neymar และมีข้อกำหนดว่า175ล้านยูโรนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับจะต้องเป็นเงินสดเท่านั้น175ล้านยูโรเงินสดสดไม่มีการแนบนักเตะเข้าไปในข้อเสนอ นะถามว่า สามารถขอต่อรองด้วยการผ่อนได้ไหมทำได้แต่ผมมองว่ามูลค่า175ล้านยูโรกับเนย์มาร์ในสถานการณ์ที่มีผลกระทบเรื่องของไวรัส COVID-19 แทบจะตัดโอกาสความเป็นไปได้ออกไปเลยไม่มีทางที่บาร์ซ่าจะสามารถจ่ายได้ เป็นเด็ดขาด นะครับ ไม่มีทางเลย175ล้านยูโรนะลุยส์มิเกลซานบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยพยายามต่อรองในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเสนอนักเตะแนบในข้อเสนอนะ คนนั้นคนนี้อุมตีตี้เซเมโด เอาแนบไปไหม รวมไปถึงเดมเบเล่ด้วยเช่นเดียวกันแต่เปเชปฏิเสธทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าเขาขอเงินก้อนเดียวเลย175ล้านยูโรถ้าจ่ายทุกอย่างจบแต่เนี่ยครับอย่างที่สปอร์ตบอกว่า บาร์ซ่า won't be able to pay ไม่มีทางที่จะสามารถจ่าย ค่าตัวในจำนวนนี้ได้เป็นอันขาด นะครับนั่นเท่ากับว่า โอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายคืนสู่ถิ่นบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้แทบจะเป็นศูนย์แล้วนะครับอันนี้ผมขออภัยที่ต้องดับฝันของแฟนๆหลายๆคน นะแต่ก็อยากจะให้เข้าใจด้วยว่ามันไม่ง่ายจริงๆ นะครับ เรื่องต่อมาครับเมื่อวานนี้บาร์เซโลนาเปิดตัวนะครับช่องทาง streaming service สำหรับแฟนๆบาร์ซ่าที่มีชื่อว่าบาร์ซ่าทีวีพลัส เขาบอกว่าทุกเรื่องราวเกี่ยวกับบาร์เซโลนาที่คุณไม่เคยเห็นผ่านทางการถ่ายทอดสด ไม่ว่าจะเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังนะการทำกิจกรรมของนักเตะบาร์ซ่าการฝึกซ้อมนะครับวิดีโอฟุตการแข่งขันเก่าๆนะภาพการ candid นะการแบบแกล้งกันของนักเตะที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจะรวบรวมมาไว้ที่บาร์ซ่าทีวีพลัส แห่งนี้นะครับ 3,000 วิดีโอนะมากกว่า 3,000 วิดีโอ more than นะครับ more than มากกว่า 3,000 วิดีโอและ ระยะเวลาคอนเทนต์ทั้งหมดที่จะมีในบาร์ซ่าทีวีพลัสคือ 1,000 ชั่วโมง up up 1,000 ชั่วโมงบวกบวกนะครับก็จะเปิดให้แฟนๆบาร์เซโลนาพันธุ์แท้ได้สมัครกันนี่ครับ บาร์ซ่าทีวีพลัสโอ้โหถึงเวลาเสียเงินอีกแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ได้เปิดตัวในช่วงโควิดเพราะว่าสูญเสียรายได้นะครับไม่ใช่บาร์ซ่ามีโปรเจกต์ที่จะเปิดตัวบาร์ซ่าทีวีพลัสเนี้ยมานานมากๆแล้วแล้วก็ตอนนี้มันถึงช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะนะประกอบกับนั่นแหละโควิดมันมาด้วยก็ต้องมาเปิดตัวในช่วงนี้เลยนะครับค่าสมัครครับ ใครที่อยากสมัครนะเข้าไปดูอารมณ์คล้ายๆพวก Netflix นะคล้ายๆ Netflix คล้ายๆพวก YouTube อะไรเงี้ย แต่จะมีแต่คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับบาร์เซโลนาล้วนๆเลยนะครับใครสนใจสมัครเข้ามาที่ เว็บไซต์ของบาร์เซโลนาได้เลย1เดือนนะครับ 4.99 ยูโรนะ175 บาท ต่อเดือนนะครับเดือนละ175 บาท 4.99 ยูโรแต่ถ้าคุณสมัคร1ปี 39.99 ยูโรประมาณ 1,200 บาท นะครับ1เดือน175 บาท1ปี 1,200 บาทนะครับใครสนใจก็เข้ามาสมัครที่เว็บไซต์เดี๋ยวรออีกระยะสักพักหนึ่งก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ให้เปิดให้สมัครอย่างเป็นทางการ นะเดี๋ยวต้องรอการ confirm อีกทีหนึ่งว่าจะเปิดให้ใช้บริการวันไหน นี่ โอ้โหคือมันน่าดึงดูดคือถ้าเป็นแฟนบาร์ซ่ายังไงก็ต้องสมัครอย่างน้อยถ้างบไม่มีเนี่ยสมัครรายเดือนเดือนไหนพร้อมก็จ่าย175นี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ <laughs> นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจนะครับเสิร์ฟคอนเทนต์ของบาร์ซ่าล้วนๆนะครับ อ่ะก็มาดูเรื่องราวอื่นๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับให้ความสนใจในตัวแซจี้ โรเบโตครับ นะก็ ถูกเปิดเผยโดยมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเขาบอกว่าซิกิเบกิลิสไตครับผู้อำนวยการ ฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเคยทำงานเป็นผอ.ของบาร์ซ่าเนี่ยนะเป็นคนเดินเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับสัญญาของเซจิโรเบโตเนี่ยเหลือกับบาร์ซ่าถึงปี 2022 นะแล้วตัวเป๊ปกวาเดโอล่ากุนซือแมนซิตี้เนี่ยก็ค่อนข้าง อยากจะได้ตัวเซจิเนื่องจากเป็นนักเตะอเนกประสงค์นะครับสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแบ็คขวามิดฟิลด์แบ็คซ้ายยังได้เลยเล่นเซนเตอร์ยังได้นะครับเล่นได้หมดเลยนะก็อยู่ในเป้าหมายของแมนซิตี้นะครับตอนนี้มีการติดต่อมาหาบาร์เซโลนาแล้วกำลังรอคำตอบอยู่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยพร้อมจะปล่อยเซจี้ออกไปหรือเปล่า นะครับถ้าพร้อมปล่อยเนี่ยแมนซิตี้ก็อาจจะพิจารณาสลับขั้วกับชูเอากานเซโลจากเดิมเนี่ย อาจจะเป็นเนลสันเซเมโดแต่แมนซิตี้เขาอยากได้เซจี้มากกว่านะครับก็อาจจะใช้วิธีการ swap deal กันไป นะแต่ผมเชื่อว่าสุดท้าย บาร์ซ่าน่าจะตอบปฏิเสธนะครับเพราะว่าเซจี้เนี่ยยังคงเขายืนยันว่าเขายังคงมีความสุขดีกับบาร์ซ่าตลอดระยะเวลา1ทศวรรษนะครับเซจี้อยู่กับบาร์ซ่ามา10ปีแล้ว นะครับเป็นนักเตะที่อยู่กับบาร์ซ่านานที่สุดลำดับที่4นะครับเมสซี่16ปีบูสเกตเนี่ย12ปี6เดือนเคลาปิเก้11ปี6เดือนเซจี้10ปีนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าสุดท้ายบาร์ซ่าน่าจะปฏิเสธ นะไม่น่าจะเอานักเตะไปแนบในดีลสลับขั้วกับชูเอากานเซโลคนที่มีโอกาสโดนปล่อยเนี่ย น่าจะเป็นเนลสันเซเมโดมากกว่าในตำแหน่งแบ็คขวา นะครับ อ่ะปิดท้ายข่าววันนี้ครับเรื่องราวของ ขอปิดลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ กุสตาโว ไมอาครับ ศูนย์หน้าดาวรุ่งจากสโมสรเซาเปาโล นะหลังจากที่ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าจะเอายังไงเนี่ยบาร์ซ่าจะปิดดีลนี้หรือเปล่านะครับล่าสุดเป็นการยืนยันจากทางสปอร์ตนะครับว่า บาร์เซโลนาจะจ่ายค่าตัวนะเพื่อคว้ากุสตาโวไมอาจากเซาเปาโลมาร่วมทีมบาร์ซ่ามัดจำไปแล้วนะครับ1ล้านยูโรนะเหลือในส่วนที่ต้องจ่ายอีก 3.5 ล้านยูโรสปอร์ตบอกว่า นะจะใช้ option ในการซื้อกุสตาโวไมอามาร่วมทีมแน่นอนเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง wonderkid ของวงการฟุตบอลบราซิลนะครับอายุปัจจุบันเนี่ยอายุแค่16ปีเท่านั้น นะก็จะเป็นการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับบาร์เซโลนา นะครับเมื่อวานนี้ตัวของเอเย่นนะดานิโลซิลวาเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ Globo Esporte บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ย นะดำเนินการแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับว่า เมื่อไหร่จะ Official เท่านั้นเองนะครับตอนนี้มันล่าช้าเพราะว่าเรื่องของโควิดแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง นะยังไงบาร์ซ่าก็จะซื้อกุสตาโวไมอามาร่วมทีมอันนี้สื่อแล้วก็ตัวเอเย่นของนักเตะยืนยันด้วยตัวเองแล้วนะครับลองไป search คลิปใน YouTube ดูได้นะถือว่าฟอร์มแจ่มเลยจะเรียกว่าเป็น new เนย์มาร์ก็ได้นะคือสไตล์ท่าทางนี่คือแบบ Brazilian เลย นะครับนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนะครับหวังว่ายอดวิวจะกลับมาเหมือนเดิมในเร็วๆนี้นะครับก็เราใกล้จะได้ดูฟุตบอลเตะแล้วอีก1สัปดาห์ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ